ว่าเขาจะต่อยกันไหม
ผมว่าไม่เอาตบหัวกันแล้วเอ
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ โอ้โหเกิดปัญหากันนิดหน่อยครับ <laughs> เป็นอะไรกันเนี่ย
เอาแม่งเลย
เออไอบิว <laughs> เอ้ยเฮ้ย เขามีปัญหาอะไรกัน
โอ้คุณไปช่วยเขาตัดสินไหม
ตะกี้อะ ผมว่างั้นแหละ โอ้ วิ่งไปแล้ว โอ้ดู นู่นมันเจ็บ
อย่าไปยอมเอาแม่งเลย
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ในกรรมการนี่กรรมการอยู่นี่ กรรมการจะให้ใครถูกวะ
เอาแล้วเขาให้เลิกเตะเลยเดี๋ยวถ้าเตะแล้วทะเลาะกัน
เหรอ
เหมือนบอลโรงเรียนอ่ะ
ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเราคุยกันก่อน บอกโหเต็มเลยว่ะ เอาซูมดูใหม่
ว่าเขาจะต่อยกันไหม
ผมว่าไม่เอาตบหัวกันแล้วเอ
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ โอ้โห โอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยมึงดูกี่ตีนไอ้สัส
เอ้ย จะวางมวยกันแล้ว เอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ เออใจเย็นหน่อยนักกีฬาถูก
จากดูบอลจะเป็นดูมวยแล้วเหี้ย
ยังไงอ๋อเขาได้ฟรีคิกเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาได้ฟรีคิกเขาได้ฟรีคิก
ใช่
สุดท้ายก็ได้ฟรีคิกเอาจะเข้าไหมเอา
เอ้ยช่วยชวน
ตอนนี้บุรีรัมย์นำ1-0คุณว่าเข้าไหม
ไม่เข้าหรอก เอาแล้วนั้นมันนอนทำอะไรข้างหลังวะ
อ๋อ การรอดไง
การลูกเตี้ยนไง
ฮะ อ๋อมันทำแบบนี้ได้ด้วยบอก
เพื่อใช่เพราะว่ากำแพงมันต้องกระโดดอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ
เออ ว้าเสียงโคตรดังอ่ะ
เข้าไหม
เข้า
ฮะ
เข้าปั่นเข้า
ไม่เข้าไม่เข้า
เข้าปะ
เข้าวะ
ไม่เข้าไม่เข้า
ใช่ปะ
เออ
เกือบเข้าเหรอ
นั่นแหละ
เออ
โอ้โห
โอ้แต่เสียงโคตรดังอ่ะเมื่อกี้
เออ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรลุ้นอะ